101 บาทอย่างสวย โอเค260สวย ฟันมันหน่อยจ้า
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ง่ายมากๆให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และก็แชร์ลง Facebook ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็แคปหลักฐานทั้งหมดที่ทุกคนทำส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ใต้คลิปนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับฮันนี่ปันสล็อตกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะ แล้วก็ฮันนี่มีช่องใหม่อีกช่องหนึ่งก็คือ Honey Slot V2 นะคะทุกคน ตามที่ฮันนี่ขึ้นรูปไว้เลยนะ สล็อต Honey V2 นะคะ โอเค วันนี้ฮันนี่พกทุนมาอยู่ที่300 บาททุกคนเอ้ย เอาไงดี เราจะเล่นเบ็ดที่10 บาทแล้วกันทุกคน เนาะ สวย โอ้โห ช็อตเดียว ได้อยู่อะ ได้มา4 บาทนะ <laughs> เฮ้ย ทำไมหายลงอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย สวยๆหน่อยพี่ โอ้โห ลองดิ โอ้โห อะไรครับท่าน เฮ้ย วาย 3 ตัว อุ้ยทุกคน 101 บาทอย่างสวย เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้วาย 3 ตัวติดกันอะเอ้ย เอาเรื่อง ก็มาดิ แบบนี้ ชอบ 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 <laughs> เฮ้ย โอเค 5 ช่องข้างบนนะ สวยๆพี่ จุกๆแบบนี้ 1 คอมโบ 1 คอมโบ โอเคนะ ได้อยู่ เฮ้ย โอเค สวย ต่อหรือเปล่า ไม่ต่อ เฮ้ย ขอร้อง ขอร้อง น่าจะเพิ่มนะ ถ้าเพิ่มมันไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่า โอ้โห องุ่นช่องแรกพี่ เสียใจจังเลย ใส่เทอร์โบนะ10รอบดูดิ เออ10เบ็ด10บาทดูดิ เออ ฟันมา ยับยับครับผม ยับยับ เออ องุ่นจ๋า ขอขวานหน่อย ใจร้ายว่ะ เออ สวยๆหน่อย เออ นี่แน่ เราเอาอันนี้มันแตกดีกว่าเนาะ เออ ลองออโต้อะ ลองทุกอย่าง เออ นี่ไง มงลอยเลย <laughs> เออ เฮ้ย เอา โอ้โห อยากได้โบนัสจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่ต่อ ต่อยากต่อยังไงอะ 5แถวนะจ๊ะ โอเค สวยๆ พี่สวยๆ เออ อ่ะ เออ ฟาดมา อยากได้วายแบบเมื่อกี้อะ สวยมากเลยทุกคน เออ เฮ้ย โดจ๋า ต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่ต่อนะ เออ ไห อู้ ไหไม่ลงว่ะ เสียดาย งอนไหแล้ว โอ้โห ดูสิงโตดิ อยากได้เหลือเกิน สวย เออ องุ่น โอ้โห ได้อยู่ องุ่น โอ้โห องุ่นไม่ยอมลงนะ ช่องแรกนะ ลุ้นทั้ง2รอบนะ เออ เออ นี่แน่ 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 ฟันมันเลย โอเค ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าโบนัสนะทุกคน เออ เป็นไรไม่รู้ คิดถึงอยู่ คิดถึงการได้โล่อยู่ <laughs> เออ คิดถึงกันได้แต่โล่อยู่ เออ สวย เออ โอ้โห ขวานไม่ต่อให้เราเลย อีขวาน สวยงาม อือหือ อ่ะ มาดิ ว่าไง เออ สวย โล่ อือหือ ไม่ต่อนะ ไม่ให้นะ จำไว้เลยนะ เออ อือหือ ดูซิที่จริงมันลงแบบ เออ สวย อือหือ โอเค 260 เอ้ย เอาเรื่อง ก็มาดีครับ อือหือ เออ วายจ๋า เออ วายจ๋า สวย เฮ้ย โอ้โห อีกรอบเดียวได้ free spin ทุกคน ใจร้ายกับเราเกินไปแล้วนะ เออ โอ้โห ลายนี้โล่ไม่ได้ อือหือ เสียใจอย่างสุดซึ้ง เอาดีๆหน่อยแก เออ มงกุฎ โอ้โห ลุ้นของยากนะ <laughs> เออ เอ้ย เออ สวย เฮ้ย จัดมาแบบจุกๆหน่อยครับ เออ องุ่น โอ้โห เฮ้ย สวยๆ สวยๆครับ องุ่น โอ้โห แกไม่ต่อให้เราเลยนะ คอมโบเดียวตลอด หรืออย่างวะ เออ มาหน่อย มาหน่อยครับ สวย ขอโล่ช่อง3ไม่ตามคำเรียกร้องเลยนะ เออ สวย องุ่นช่องแรกหน่อย เออ อย่างนี้ดิ โล่จ๋า โอ้โห โล่ยังสวย เออ ทหารเสือก็ลงช้าไปนิดนึง เออ ฟันมันหน่อยจ้า เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ จัดมาแบบจุกๆหน่อยดิ ลองดิ ห้าว ห้าว ทำเป็นห้าว เออ เฮ้ย ไม่ work นะ วายจ๋าสวย ไห ไม่ต่อ free spin ให้กันเลยอ่ะทุกคน โอ้โห555เหมือนเดิม สวยๆครับ นี่เนี่ย สวยงาม <laughs> 250กรุบกริบทุกคนเท่าไหร่765 บาทนะจ๊ะ เมื่อกี้พกทุนมา300 บาท ตอนนี้ได้มา465แล้วเด้อ เอาไงดีอะ ลองดูนะ เฮ้ย ไม่ work ไม่ work bet 45ไม่ได้เลยทุกคน แตก bet 30นะ ตอนนี้นะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วนะคะ 400 บาท อะ ตัดเศษไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจมันเนาะ งั้นฮันนี่ก็ฝากกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ก็คือ กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปให้ฮันนี่หน่อย แล้วก็แคปหลักฐานทั้งหมดส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้นะ แล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ของฮันนี่ด้วยนะคะ สล็อตฮันนี่ V2 นะทุกคนนะ ตามรูปที่ฮันนี่ขึ้นไว้ตอนนี้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮันนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ